<laughs>
ไม่เอาเดี๋ยวเข้าไปเจออะไร เราดีไหม แบบคนดี
ได้ได้ได้ แต่มันจะได้วิวไหมอุ้ยขึ้นเลยแสดงว่าเพลง mass แล้ว
เออจริง
ขึ้นอันแรกเลย
ทุกคนเปิดเข้ามาปุ๊บมาเลย
จริงทุกคน
เฮ้ย
ไม่ธรรมดา
พี่ฟอน่ารัก
เพลง mass mass อันนะ ทุกคนอยากดูด้วยกันไหมหนูจะกลับด้าน อุ้ยอุ้ยดีนะยังไม่กลับ
โอ้โอ โอ้โอ ขอโฆษณาแบบหนึ่งนะคะ
โอเค ทุกคนดูด้วยกันเถอะ นี่หัวแดงมากเลยอ่ะ ไม่นึกว่าจะแดงขนาดนี้
จริงเหมือนเขาแบบว่าเกรดสีอะแบบว่าดึงสีแดง
อืม
แต่ปากพี่ซีดอยู่เด้อ
<laughs>
สวยเนาะ
จริง ภาพสวย สีสวย
ใช่
นี่
นี่ โอ้ยมันว่ะ
<laughs> อุ๊ย
ค่ะ
กล้องถ่ายรูป พี่นิ้งสวยมาก นี่
อืม
นี่นี่
อ๋อ
สดใสมากเวอร์
ถ่ายตอนเวลาไหนลองบอกเขาไป
5 ทุ่มเกือบเที่ยงคืนเที่ยงคืนแล้วเหรอ
เที่ยงคืนแล้วเที่ยงคืนแล้ว เออ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยดู
เฮ้ย สาวผมแดง
ดูแบบเอ๊ะ
อุ้ยหวานนะ
นี่ ขี้เก๊กมากเลยลาตินอะ
นี่
เจดาสดใสเวอร์
เหมือนยัง
นี่ คุณเหนือ คุณเหนือ คุณเหนือเป็นไก่
บอกเขาไปเต้นกี่รอบ
เต้นหลายรอบมากทุกคนแล้วแบบโคตรร้อนอะ
จริงแดดแบบเที่ยงเนาะ
ใช่
สายฟ้าทุกคน
แดดตอนแรกอยู่ข้างหลัง อยู่ข้างหลังแล้วก็มาตรงกลางหัวพอดีเลยอะ
ใช่
แต่ชอบอันเนี้ยแบบทุกคนแบบดีมากเลยอะ
แชะ สวย น่ารักอ่ะ
พี่เหมยอันเนี้ยน่ารักมากเลยอะเหมือนแบบ feel แฟนแบบเรียกอะแบบ เหมยหันมาหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ <laughs> อย่างเงี้ย แต่พี่ฟอใส่ชุดนี้สวยมากเลยนะ
จริง โอ้
แต่ว่าจริงๆตอนแรกมันเขียวมิ้นท์นะทุกคน
โอ้ เออแต่พออันนี้ก็โอเค
จริง ที่ฉันได้ <laughs> นี่นี่
สวยจังอุ้ยซีโอ
จริง นี่ซีโอเรา
ดู
<laughs> ปาดมือออกไปให้ไกล ทุกคนรู้เปล่าว่าใครเป็นใครข้างหลังอะ
สวยอ่ะ ขนตาปังเวอร์
<laughs> ขนตาเป็นแผง
เออ
นี่
แต่ทุกคนใส่ชุดนี้แล้วทำให้ทุกคนดูดีหมดเลย
ก็ทำฉันมันไม่ได้ จริง
แบบหุ่นดีหมดเลย
ชุดสวยไง
อืม
ส่งเสริมความสวยงาม แต่ตรงบันไดเต้นยากมากเลยนะ
จริง
ไอท่อนเอ็นหลังคือหนูแบบเอ็นไม่ไหวเลยอะแบบเสียวตกบันไดอะ
<laughs> ตลกอ่ะ
อันเนี้ยน่ารักมาก
เออน่ารักอ่ะ
ก็เราไว้ในวันเดียวลาเธอ เอ นี่ เอาหน่อย
เออ
ลมปลิวพอดีเลยอะ
อุ้ยสาว
สาวหัวแดง เต้นพร้อมกัน นี่ไงพี่บอกแล้วล้มลงไป
โอ้โห ล่องลอยจริงผมแบบฟิลจริง
สวยดีดี
<laughs> โอ้ยแดด
<laughs> แสบผิวเลย
นึกถึงแบบวันนั้นเลย
จะบอกว่าทุกวันนี้ขาหนูแบบ
เออ
คนละสีไปเลย ตื้อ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 
เออสวยเนาะ
แวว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 เย่ เป็นไงเพลงดีๆเอ้ยยังไม่จบยังไม่จบ เนี่ยมาดูว่าทีมซีมีไหม
มีแล้วเหรอ
ไม่รู้ว่าพี่ stop ได้ไหม
ยังนะมันเป็นชื่อเต็ม
<laughs> จะเดินไปดู
มันเป็นชื่อเต็ม
เอาเลยนะทุกคน ดูด้วยกันไหม เย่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 
เอาจริงด้วยอ่ะ
นี่ไงทีมซีเฮ้ยทำไมเราไม่เห็นน่ะเราไม่สังเกตเลยอ่ะ
แล้วตอนที่เราดู MV มันก็เป็นแล้วปะ
ใช่ตอน MV ก็เป็นแล้วแต่ว่าเราอ่ะไม่ได้แบบเรามัวแต่ดูอันนี้ไง
ไม่มีใครสังเกตเลยอ่ะ
จริงเนี่ยเขาเอาอันนี้มาล่อเราเนี่ยเอาอันนี้มาล่อเราเราก็เลยไม่ได้ดู
เราไม่ได้มองเลยอ่ะ
จริง
จริงๆมี spoil ก่อนแล้วเนาะ
จริงแต่เขาแบบเราแค่ไม่รู้อ่ะ
อืม
อีกนิดเดียว เป็นไงบ้างทุกคน ขึ้นตรง end credit ใช่ขึ้น N ตรง end credit ตั้งนานแล้วแต่เราไม่ได้สังเกตเลย
อืม ปิดแอร์ก่อน
งั้นเราปิดเดี๋ยวหนูก็จะไปแล้วนะทุกคน บ๊ายบาย เย้
เย้
เฮ้ยพี่มิ้งเรามาถ่ายรูปคู่กัน
แต่สภาพคือแบบว่า
ให้แฟนคลับแคป อ่ะท่านี้ไหม โอเคคิดว่าได้แหละ
คือแบบพี่ไปเติมปากก่อนดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ไม่เป็นไรฝากแต่งด้วยนะคะ
เติมปากให้ด้วยนะคะ
ขอบคุณมากมากเลยไปแล้ว บ๊ายบาย เจอกัน